สวัสดีครับท่านผู้ชมผมณัฐพงษ์พร้อมจิตจากสมาคมพัฒนาเครือข่ายองค์กรชุมชนในนามของวิถีไทยวาไรตี้เสรีทางความคิดอิสระทางการสื่อสารเพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่พักสงฆ์บ้านละเภานะครับแล้วก็พามาเจอผู้นำทางและนำเที่ยวเราวันนี้สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมประภาแสนโพธิ์นะคะเป็นภรรยา อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมตามคุณแม่ประภาแสนโพธิ์ไปไม่ทราบว่าคุณแม่จะพาพวกเราไปที่ไหนครับคุณแม่
มีสถานที่ใหม่อันหนึ่งค่ะที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังแล้วก็อือพอได้ยินครั้งแรกก็อยากมาเลยนะสถานที่นี้ก็คือบ้านละเภาตำบลท่าสว่างนะคะ
ประทับใจ
สวยมาก
ครับ
ซึ่งบริหารจัดการโดยพระสงฆ์เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก
วัน
มีกาแฟอร่อยด้วยอยากจะพา ท่านผู้ชมนะคะถ้ามีโอกาสอยากจะให้มาทัศนศึกษาให้มาเรียนรู้ว่าพระสงฆ์ท่านมีแนวความคิดดีๆอย่างนี้ได้อย่างไร
ทำไมถึงพัฒนาพื้นที่เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะไปพบกับเจ้าของสำนักสงฆ์แห่งนี้เลยน่าจะดีกว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
ผมถ้างั้นถ้างั้นคุณ ถ้างั้นคุณแม่พาพวกเราไปเลยครับ
เชิญค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ภันเตกาแฟ ซึ่งชื่อเป็นมงคลกับชีวิตเหลือเกิน อยากจะรู้ที่มาที่ไป ว่าภันเตกาแฟนี้มีความเป็นมาอย่างไรกราบนมัสการอาจารย์ค่ะ
ก็เจริญพรคุณโยมคนทุกท่าน ที่ได้มา อุดหนุนภันเตกาแฟ เป็นกาแฟที่มาดื่มแล้วไม่ต้องเสียตังค์ แต่ใช้คำว่า donation คือการบริจาค เมื่อกี้ถามว่า ภันเตมาจากไหน ภันเตก็คือ มาจากภาษาบาลี ที่เรามักจะกล่าวคำถวาย ภัตตาหารก็ดีถวายอะไรก็ดีว่าข้าอิมานิมะยังภันเต ทีนี้คำว่าภันเตพอดีตมาไปไปอยู่ที่อินเดียบ่อยเสร็จแล้วเวลาลงจากรถ คนอินเดียจะมาขอทานก็จะเรียกเราว่าภันเต คือขอเงิน เราก็เลยได้ความคิดตรงนี้มา ก็เลยมาตั้งชื่อตรงนี้แต่ก่อนจะใช้ชื่อว่าดัมมะคอฟฟี่แต่ดูไปมันพื้นๆก็เลยใช้คำว่าภันเตคอฟฟี่
แล้วอีกอันหนึ่งค่ะอยากจะกราบเรียนถามท่านว่าที่พักสงฆ์ บ้านละเภานี้มีความเป็นมาอย่างไรเจ้าคะ
เจริญพร ก่อนอื่นก็เท้าความไปนิดหนึ่งเนาะที่ตรงนี้ทั้งหมดสิบเก้าไร่โดยประมาณ เป็นที่ของอดีตเจ้าวาดวัดพรหมสุรินทร์คือพระครูบวรวิชายานหรือหลวงพ่อละเมียด ท่านเป็นคนในหมู่บ้านนี้ แล้วท่านไปบวชอยู่ที่วัดพรหมได้เป็นเจ้าวาดจนท่านมรณภาพลง ก่อนที่ท่าน มรณภาพลงท่านไม่ได้ เขียนพินัยกรรมไว้ว่า มอบให้ทางญาติหรือคนใดคนหนึ่งเป็นลายลักษณ์อักษรคือให้ญาติโยมได้ทำทำนา ญาติโยมทำนาเสร็จแล้วก็ บางปีก็ได้บางปีก็ไม่ได้ ทีนี้ก็เลยเห็นที่ ว่างเปล่า แต่ตามที่อาตมาได้ค้นคว้าหรือว่าศึกษามาก็คือว่าที่ตรงนี้พระเดชพระคุณได้มอบให้แก่โรงเรียน เพื่อที่จะสร้างโรงเรียนคือโรงเรียนบ้านระเภานี่แหละ แต่ด้วยว่าเป็นที่ลึกที่ตรงนี้มันเป็นหนองน้ำอย่างนี้ ทีนี้ก็เลย ทางหน่วยราชการมาดูก็ บอกว่าถ้าเอา มา ปลูกสร้างโรงเรียนสถานการศึกษาก็คงจะต้องลงทุนมาก ก็เลยไม่เอา ก็เลยไปสร้างโรงเรียนอยู่ทางนู้นตลอดจนท่านมรณภาพลง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสุตาลังการจึงยกที่ตรงนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดพรหมสุรินทร์ ในจังหวะนั้นเองก็คือหลวงพ่อได้ส่งตมาไปอยู่ที่อินเดีย เกือบสิบปี พอกลับมาจากอินเดียหลวงพ่อก็บอกว่า ให้มาอยู่ตรงนี้ให้มาอยู่จุดนี้ ซึ่งท่าน บอกว่าเมื่อมาอยู่ตรงนี้ก็ทำมาหากินเอง ท่านบอกนี้ก็เลย เลยตั้งใจว่า เมื่อหลวงพ่อมอบ หน้าที่ให้เราทำตรงนี้แล้ว ฉะนั้นก็เลยตั้งใจว่าจะขอ ใช้ชีวิตของตัวเองในชีวิตนี้ ในการสร้างที่ตรงนี้ให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือที่เป็นมานิดๆหน่อยๆของที่พักสงฆ์บ้านระเภา
แล้วไอ้กาแฟภันเตนี่ค่ะ มีต้นทุนมาอย่างไรคะสม
เริ่มทีทีแรกเนาะอาตมาได้สร้างสะพานสร้างอะไรเสร็จแล้ว เพื่อให้ญาติโยมได้มาเยี่ยมมาชมมาดูทีนี้มาแล้วหนึ่งไม่มีน้ำดื่ม ไม่มีอะไรรองรับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มีตอนที่อาตมาอยู่ที่อินเดีย มีหลวงพ่อก็ทำเป็นกาแฟแต่กาแฟธรรมดาธรรมดาว่าอู่น้ำใช้คำว่าอู่น้ำทีนี้ก็เวลาถ้า พ่อเกษมศักดิ์ตอนไปที่อินเดียก็คงจะได้ได้ได้ดื่มที่กุสินารา อาตมาก็เลยเอาความคิดตรงนั้นเรามาทำเป็นกาแฟ โดยเอาพูดแบบตรงๆเนาะแบบไม่อายอาตมากู้เขามาแสนหนึ่ง ตรงนี้ที่มาสร้างแล้ว กู้มาแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วคือจ่ายไปเรียบร้อย ทีนี้ก็เลยทำเสร็จแล้วก็เลยได้ความคิดว่าเมื่อทุกคนมาที่ตรงนี้ ทุกคนจะต้องได้ดื่ม จะเป็นกาแฟที่ ที่ดูไปเหมือนเหมือนราคาพวกอเมซอนอะไรก็ตามแต่บางทีคนบางคนไม่มีโอกาสได้ดื่มเพราะว่าราคามันสูง แต่อาตมาก็เลยคิดว่าเราจะเอามาตั้งเสร็จแล้วคนที่ไม่เคยได้กินจะได้กิน จะได้ดื่ม นี่คือความคิดของอาตมาอยากจะให้ทุกคนที่มาแล้วได้ดื่ม
เป็นสูตรลักษณะอเมซอนเลย
อเมซอนเลย เครื่องนี้ก็ ไม่ธรรมดาที่ซื้อ ด้วย ปัจจัยของตัวเองที่จะทำยังไงให้คนมาแล้วได้กิน
ก็เป็นจิตอาสาเลย
เจริญพรเป็นจิตอาสาของหมู่บ้านที่เป็นความคิดของอาตมาที่ทำยังไงให้ดึงกับเยาวชนเหล่านี้เข้ามาสู่วัด แล้วเขามีหน้าที่ด้วยจิตอาสา แล้วก็จะบอกเขาเลยว่า ห้ามเก็บเงินห้ามอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่ความสบายใจก็คือหยอดตู้บริจาคอย่างเดียว
พอเข้ามานี่ ความคิดแรกเลยเหมือนไม่ได้มาที่พักสงฆ์เหมือนไม่ได้มาวัดเหมือนมารีสอร์ท ก็เลยอยากจะกราบเรียนกราบนิมนต์ท่านให้นำ
อ่า
นำท่านผู้ชมได้ชมความสวยงามของสถานที่
ใช่ใช่ ที่ที่ทุกที่ญาติโยมเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นใช่ไหมตมาไปศึกษาหลายๆอย่างอย่างตมาอยู่ที่วัดวัดพรหมตมาก็เคยอยู่ อินเดียตมาก็เคยอยู่หรือที่ไหนก็ตามแต่ เวลาเราอยู่แล้ว การสร้างบริบทในวัดภายในวัดแต่ละวัดนี่เราจำบทเรียนตรงนั้นมาว่าบางวัดนี่สร้างจนแทบไม่มีที่ให้ญาติโยมได้นี่เลย
ได้หายใจ
เจริญพรตมาแรกคิดเลยว่าเมื่อโยมเข้ามาวัดเนี่ยโยมต้องไม่เจอกำแพง โยมเจอธรรมดา
สาธุค่ะ
การเจอกำแพงเหมือนกับเป็นการกั้นตัวเองมากเกินไป เราต้องเปิดใจให้คนอื่นเข้าเข้ามา
ทีนี้พอพอเรามาหน้านี้มันเป็นทุ่งนาจะเห็นความเขียวนี่มันสดชื่นมากถ้าเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไรคะ
เจริญ มีโครงการหลายๆอย่างนะที่อาตมาเตรียมไว้ ปีที่แล้วเนี่ยเราปลูกดอกปอเทือง ปีก่อนหน้านั้นเราปลูกทานตะวันแต่ในช่วงนั้นจะไม่มีใครรู้จักเพราะว่าสะพานยังไม่สร้าง
ค่ะ
แต่ปีนี้ หลังจากเก็บเกี่ยวก็กำลังคิดว่า อาจจะจัดงานอะไรก็คืองานประกวดหุ่นฟาง
เกี่ยวข้าว
ครับ งานประกวดหุ่นฟาง เด็กที่รู้จักทำ
หุ่นฟาง
ควายทำรูปวัวรูปควายรูปสัตว์ทั้งหลายก็มาประกวดกัน โดยจะใช้ต้นทุนเงินของวัดให้รางวัลเล็กๆน้อยๆในการประกวด อันนี้คือความคิด
แล้วในบริเวณรอบๆที่พักสงฆ์นี่ค่ะมีองค์ประกอบอะไรที่ท่านอยากจะนำเสนอเผื่อท่านผู้ชมที่ฟัง
อ่า
แล้วก็จะเกิดไอเดียว่าอยากจะมาอุ้ยพอได้ฟังแล้วต้องรีบมาเลยนะเจ้าค่ะ
อันนี้ต่อต้องขออภัยที่จริงก็ยังไม่ได้ คือสิ่งก่อสร้างนี่ยังไม่ได้เต็มที่มากมายแต่ก็เพื่อเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีดังเช่นอันนี้ก็พระศิวลีฮะพระศิวลี
พระศิวลีค่ะ
ข้างใน ศาลานั้น ที่ศาลาทางด้านนู้นจะมีหลวงพ่อพุทธเมตตา จำลองจากประเทศอินเดีย อยู่ภายในนั้น อันนี้ก็มีโยมที่เป็นเจ้าภาพตามหลักแต่นี้เมื่อโยมมาแล้วตมาก็แต่ก่อนก็คือว่าอย่างนี้เนาะ
เห็นกุฏิก็สวยนะคะ
กุฏินี้ก็ก็คือการที่ตมาบอกพูดเมื่อกี้ว่า กุฏิแต่ละกุฏิวัดหลายวัดเนี่ยก็จะอย่างเจ้าวาดท่านก็บอกว่าเออสร้างตรงนี้ก็คือสร้างตรงนี้สร้างตรงนี้แต่ตมาไม่อย่างนั้นตมาจะต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
สาธุค่ะ
เรียงแถวก็จะเห็นเรียงแถวไปเลย
แล้วมีพระประจำอยู่ทุกกุฏิทุกหลังเลย
ไม่เขาแต่เผื่อว่าญาติโยมท่านใดอยากจะมาร่วมสวดมนต์กับเรา มาพักมาผ่อน ถ้าหลวงพ่อท่านก็พูดแบบในในว่าว่า สำหรับท่านที่เกษียณ แต่หลวงพ่อท่านจะพูดหลวงพ่อที่กุสินาราท่านจะพูดว่าโยมคนไหนที่เป็นผู้ชายที่ภรรยาเลิกใช้แล้วอย่างเงี้ย คือคือเกษียณนั่นแหละ
ใกล้เคียงแล้วครับ
มาบวช มาบวชได้มาช่วยกันได้
ใกล้เคียงแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ต้องใช้เราเข้าคุณสมบัติ
อันนี้ก็คือนะ
อัศจรรย์มากเลยในเวลาเจ็ดปีที่ท่านสามารถสร้างได้
เจริญพร ก็
ขนาดนี้
เราบางคนบอกว่าบารมี ตมากล้าพูดได้เลยว่าบารมีตมาอาจจะไม่มีแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่มากที่สุดคือบารมีคือทำด้วยมือ ทำด้วยมือ
แน่นอนครับ
พระทำเอง
ใช่
ไปเลย
ทุกอย่างกุฏิที่เห็นก็คือคิดออกแบบเองบางคนว่าตมาเนี่ยจบวิศวะมาหรือเปล่าอันนี้จบอยู่วิศวะกะคือกะเอา ผมกะเอา
จากสถาปนิกด้วยครับ
ก็นึกนึกเอา ทั้งอย่างคือทำด้วยใจรัก ทำด้วยใจรักพระศาสนาทำด้วยใจรักที่ว่าเราต้องการเป็นแบบนี้
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพา จะนำพาท่านไปเดินชมรอบๆบริบทของวัดนะคะอันดับแรกเลยอยากจะเรียนเชิญท่านไปกราบพระพุทธเมตตาซึ่งจำลองแบบมาจากประเทศอินเดียโดยเฉพาะเลย
วันนี้ขอบคุณท่านพ่อเกษมศักดิ์แสนโพธิ์ สมัย เกษตรอินทรีย์อาตมาก็พยายามที่จะทำเกษตรอินทรีย์เหมือนโยมพ่อนี่แหละที่คิดต้นคิดของจังหวัดแต่ต้นคิดตอนนี้จริงๆของพระคุณพ่อนานครับหลวงพ่อนานก็ท่านก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้แหละพออาตมามาอยู่ตรงนี้ก็คิดถึง คำพูดหลวงพ่อนานก็ดีก็ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็มามาเป็นประธานช่วยยกเสายกอะไรเนี้ยครับนี่ก็ได้มาได้ท่านมาวันนั้นก็เราอยู่ตรงนี้ก็อาศัยบารมีท่านตรงนี้ต้องเอาออกเอาออกหมดแล้วก็ทำเป็นลักษณะวงกลมเลยเป็น เป็นพระที่ก็ดี ยกฉัตรเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยาที่ผ่านมาโดยท่านนายกอบตจากพระบำจังหวัดอุทัยธานีท่านมาเที่ยวนี่แหละท่านมาเห็นท่านก็บอกว่าผมขอเป็นเจ้าภาพได้ไหมก็เลยปุ๊บปั๊บเลย
ช่วงโควิด
ได้เชิญพร อันนี้ก็
ดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรืองที่จริงตอนนั้นสวยมากพอเจอฝนแล้วก็ลมเข้าไปมันก็เลยนี่ก็เลยกะว่าเอาดอกไม้นี่ก็คือ
เรามาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมพระพุทธเมตตาที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้แนะนำนำชมมา สวยงามมาก ต้อง กราบนิมนต์ท่านได้เล่าว่าที่มาของ พระพุทธเมตตานี้มาอย่างไรเจ้าคะ
เจริญพร หลวงพ่อพุทธเมตตานี้ที่ตมาไปอยู่อินเดียแล้วก็ได้ เข้าไปกราบแล้วก็อธิษฐาน ที่อินเดียซึ่งอยู่ติดกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งมีประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพุทธเมตตานั้น ในช่วงนั้นมี พระราชา ชาวเบงกอล ยกทัพมาจนถึงเมืองราชคฤห์ ราชวิหารทีนี้พอมาถึงแล้วเพื่อที่จะมาตีเมือง ตียังไงก็ไม่ได้ตียังไงก็ไม่ได้ ก็เลยมองเห็นว่าจุดอ่อนของชาวพุทธอยู่ตรงไหน ก็เห็นว่าชาวพุทธชอบไปกราบต้นโพชอบไปกราบหลวงพ่อพุทธเมตตา ก็เลยส่งทหารมาทำลายพุทธรูป แล้วก็ทำลายต้นโพด้วย ในช่วงนั้นพอนี้เสร็จแล้วก็ ช่วงที่ทหารนั้นนะรับคำสั่งจาก พระราชาพระนามว่าสาสกะ พระราชาที่ชื่อว่าพระราชาชื่อว่าพระสาพระเจ้าสาสกะ ทีนี้พอให้ทหารมา มาเพื่อที่จะทำลายทหารนี่เห็นหลวงพ่อพุทธเมตตา ไม่กล้าทำลายพุทธรูป ก็เลยคิดยังไงว่าทำยังไงให้พุทธรูปนี้ หลุดพ้นจากการ ทำลาย ก็เลย ไปทูลพระราชาว่าขอเวลาเจ็ดวัน เดี๋ยวจะทำลายให้สิ้นซาก ทหารนี้เราต้องขอบคุณทหารคนนี้มากแต่นี้จะมาจากไม่มีชื่อปรากฏ ก็คือพยายามพากันเอาหินเอาอะไรเนี่ย เรียงเพื่อไม่ให้ไม่ให้เห็น คือเรียกว่า หลบซ่อนไว้ก่อนพยายามทำไม่ให้พระราชาเห็นทีนี้ก็พอครบเจ็ดวันก็บอกว่าทำลายหมดเลย ราชาราชาพระนามว่าสาสกาดีใจ ว่าที่ได้ทำลายพุทธรูปหมดแล้ว ก็บอกว่าในขณะที่หัวเราะ พระราชาเนี่ย เรียกว่าสวรรคตในขณะที่ดีใจว่าพุทธรูปเนี่ยโดนทำลายแล้ว แล้วก็สวรรคต ก็บอกว่าอย่างนั้น จากนั้นก็พระพุทธรูปหลวงพ่อพุทธเมตตาเนี่ย คนอินเดียจะกลัวที่สุดคือหลวงพ่อพุทธเมตตาหลวงพ่อปรินิพพานที่กุสินาราแล้วก็หลวงพ่อองค์ดำที่นา
เออที่พุทธเมตตาใช่องค์ที่อยู่ในพุทธคยาไหมเจ้าคะองค์นั้นเลยนะคะ
ใช่ใช่ เจริญพร
สา
ที่
ต้นพุทธเทศ
แล้วใต้ต้นโพตรงนั้นต้นโพอย่างต้นโพต้นอะไรนี่ที่เขามาทำลายก็อย่างที่อาตมาบอกนะทำลายเสร็จแล้วก็ต้นโพนั้นก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นจนทุกวันนี้ต้นที่สี่ นั้นหลวงพ่อพุทธเมตตาจึงเป็นหลวงพ่อที่ ชาวอินเดียเวลามองพระพักตร์จริงก็ถ้าเป็นองค์จริงเวลาเราเข้าไปอินเดียเนี่ยมองที่พระพักตร์ทุกคน จึงถือว่าท่านมีเมตตาต่อเรามีความรักต่อเราคุ้มครองเราเนี่ย อ่านั้นทุกคนที่ไปก็จะต้องไปถึงที่นู้นจะต้องได้กราบได้ไหว้ อันนี้คือประวัติสั้นๆย่อๆของของหลวงพ่อพุทธเมตตาเมื่ออาตมามาอยู่ตรงนี้ อาตมาก็อยากจะได้เอกลักษณ์ของอินเดียมามาวางไว้ตรงนี้มาสร้างไว้ที่นี้เลยได้คุณโยมที่เขา มีชื่อของเขาเขาเป็นเจ้าภาพ
อันนี้เป็นเป็นแกะสลักหินหรือปูนปั้นเจ้าคะ
แกะสลักหินโดยเฉพาะ
หินทราย
หินทราย อันนี้ราคาอยู่ที่ ที่เขาเป็นเจ้าภาพอยู่ที่แต่ แต่ต่อมาก็เลยได้ความคิดอันนี้เป็นโครงการที่ต่อไปในอนาคตคือ จะทำพระพุทธรูปสี่ทิศ ทุกทิศคือสมมติเราหลวงพ่อพุทธเมตตาอย่างเงี้ยก็คือทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้สิบสี่ทิศนี้โยมมาแล้วจะได้กล่าวทั้งสี่ทิศเวลาเดิน นี่คือโครงการวันนี้มีโยมเป็นเจ้าภาพแล้วหนึ่ง ก็พยายามหาไปเรื่อยๆจนครบสี่องค์ก็จะทำแล้วก็ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้โยมได้เดินมากราบ แล้วก็เวียนเทียน ความคิดของธรรม
ท่านให้ข้อมูลอย่างแจ่มแจ้ง ทางคณะของเราซึ่งมาด้วยกันจากที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะหลังจากที่ไปทอดกฐินมาแล้วก็มาได้บุญตรงนี้อีกต้องกราบนมัสการขอบพระคุณ พระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงค่ะ
เรียนที่จิตที่ใจนี่แหละเจริญพร เจริญเลยอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยัสวัฒโกพลวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกโรคภายาเวราโสกาสันติปัตถวะเนกาอันตรายาปิวินัสสันติจเตจะสาสนิสิทธิทานังลาภังโสติภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งเป็นบุญสำคัญที่พวกเราทุกคนวันนี้มาไม่ได้นัดหมายนะครับเนี่ยแต่ว่ามาจากงานบุญนะก็ได้มาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับพวกเราและโดยเฉพาะหลวงพ่อนะครับที่ถือว่าเป็น มิติใหม่ของพวกเราชาวพุทธนะครับที่ได้เห็นและก็เชื่อว่าพวกเราที่อยู่ทางบ้านเช่นกันนะครับจะได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่สัปปายะอีกแห่งหนึ่งที่พวกเราจะได้เข้ามาพึ่งบุญของหลวงพ่อแล้วก็มาท่องเที่ยวที่ สุขสันต์วันนี้นะครับบรรยากาศแห่งงานบุญนะครับก็คงกราบลาพระอาจารย์และท่านผู้ชมทางบ้านไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ